ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับช่องจูเนียร์สองพระบ้าน อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ห้าร้อยเก้าสิบสี่แล้วนะคะ มีพระบ้านๆราคาแบ่งปันจับต้องได้มาในราคาเดียวองค์ละห้าร้อยบาท ขอให้พี่ๆค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบให้ถูกใจนะคะ แล้วค่อยปิด ชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ โทรสายด่วนสายตรง เข้ามาหาน้องได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ทางร้านจัดส่งให้ฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ไม่บวกเพิ่ม เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันค่ะ สามารถแอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลย ยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่านนะคะ พระทุกรายการเป็นพระของทางที่บ้านน้องเองนะคะ องค์ไหนที่น้องพูดผิดจำผิดค่ะ น้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ พี่ๆรบกวนเวลาไม่นานไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ วันนี้รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆพระบ้านแบ่งปันราคาถูกนะคะ กติกาของทางร้านนะคะ พระทุกรายการจะมีหมายเลขกำกับชัดเจนค่ะ สมมติว่าพี่ๆนะคะ ต้องการปิดรายการนี้หมายเลขที่สิบสาม ให้พี่ๆค่ะแจ้งน้องว่าต้องการปิดรายการที่สิบสามนะคะ อี พี ที่ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ช่องจูเนียร์สองพระบ้าน เพียงง่ายๆเท่านี้เลยนะคะ น้องจะได้ทำการจัดส่งสินค้าให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็ว ไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอนค่ะ ห้าสิบ รายการวันนี้นะคะ ขนมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันแบบยาวๆเลย มีทั้งเนื้อดิน ชินผงรูปหล่อเครื่องรางแบ่งปันนะคะ ราคาถูกองค์ละห้าร้อยบาท แถมจัดส่งฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมที่รายการแรกกันเลยค่ะรายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นพระพุทธนะคะ จะเป็นพระพุทธชินสี เนื้อเป็นเนื้อชินเงินนะคะ จับขอบโบราณค่ะ สวยๆแบบนี้เลย รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ น้องแบ่งปันให้ อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สอง องค์นี้เป็นพระยอดธงนะคะ พระพุทธอังคีรีรส องค์นี้นะคะ เนื้อเป็นเนื้อสำริดทอง ใบหน้าดูชัดเจนนะคะ น้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่สาม หมายเลขที่สามนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นพระกำแพงลีลาเชยคาง ข้างเม็ดนะคะ เนื้อเป็นเนื้อชินสนิมแดงกุกำแพงเพชร สวยๆแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่ หมายเลขที่สี่นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นพระกิ่งนะคะ พิมพ์พุทธซ้อน เนื้อจะเป็นเนื้อโลหะสำริดทองนะคะ เป็นเนื้อโลหะสำริดทองวัดบวรนิเวศวิหาร สวยๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัด รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆ ก้นจะเป็นก้นจอปรอ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ห้า หมายเลขที่ห้านะคะ องค์นี้เป็นพระพุทธนะคะ ชินราชอินโดจีนปีสองสี่แปดห้าวัดสุทัศน์ ใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามแบบนี้เลยน้องแบ่งปันให้ค่ะ อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานนะคะจะเป็นฐานโค้ดชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่หกค่ะ หมายเลขที่หกนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จเนื้อ เนื้อจะเป็นเนื้อผงดำนะคะ เป็นพิมพ์ไกเซอร์ สวยๆแบบนี้เลยน้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละนะคะ ห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรี องค์นี้น่าเก็บสะสมมากๆเลยค่ะพี่ๆ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่เจ็ด หมายเลขที่เจ็ดองค์นี้นะคะ เป็นพระกิ่งปาวเรศนะคะ พิมพ์เพชรกับวัดบวรนิเวศวิหาร เนื้อเป็นเนื้อสำริดใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ ใบหน้าดูคมดูชัดจะเป็นหมายเลขที่เจ็ด ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่แปด องค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์ปั๊มซ้ำวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ด้านหลังจะเป็นหลังเตารีด ใบหน้าดูคมดูชัด องค์นี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่แปด ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่เก้า หมายเลขที่เก้านะคะ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ วัดชนแดนเลี่ยมกันน้ำกรอบลายธงชาติ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สิบ หมายเลขที่สิบนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นพระยอดธงกุอยุธยา เนื้อเป็นเนื้อสำริดทอง องค์นี้สวยงามน่าเก็บสะสมมากๆ ให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ ห้าร้อย บาท พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรารามนะคะ ปีสองห้าสี่สาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เนื้อเป็นเนื้อสำริดทอง ใบหน้าดูคมดูชัด องค์นี้น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่สิบสอง หมายเลขที่สิบสอง องค์นี้นะคะ พี่ๆจะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบสาม หมายเลขที่สิบสามองค์นี้นะคะ พี่ๆจะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันสิบหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ ด้านหลังเป็นหลังยันดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่สิบสี่หมายเลขที่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นพระกิ่งนะคะ พิมพ์ฐานสูง เป็นเนื้อสำริดทองวัดบวรนิเวศวิหาร ใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลยเนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองแบบนี้ทั่วทั้งองค์ ส่วนใต้ฐานนะคะพี่ๆ ใต้ฐานนะคะ ต่อโค้ดวัดบวรสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่สิบห้า หมายเลขที่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะ พิมพ์ดอกพิกุลเนื้อสำริดเงิน วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม สวยๆแบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบหก หมายเลขที่สิบหกนะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญเสมารุ่นแรกหลวงพ่อเพชรปีสองสี่แปดสอง เนื้อเป็นเนื้อทองแดงวัดท่าหลวงนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามแบบนี้เลย ส่วนด้านหลังจะเป็นหลังรอยจาน พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่ เป็นเหรียญหลวงพ่อครูบาวัง ครั้งที่หนึ่งปีสองห้าศูนย์หก วัดบ้านเด่นจังหวัดตาก ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาดูชัดเจนนะคะ จะเป็นเนื้อทองแดง ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือตัวหนังสือดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่สิบแปด องค์นี้นะคะ จะเป็นพระปิดตาเป็นเนื้อผงคุกลักหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนกรุงเทพ ผิวเป็นผิวแห้งนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้ให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีสภาพดูสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบเก้า องค์นี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อปาน เป็นพระผงหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางสามเส้นวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ สวยๆแบบนี้เลย ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะพี่ๆน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละนะคะห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระซุ้มกอกุทุ่งเศรษฐีกำแพงเพชร มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ สภาพดูสวยสมบูรณ์เลยองค์นี้น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันไปเช่นกันค่ะ อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันนะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด องค์นี้เป็นพระผงหลวงพ่อปานพิมพ์หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน วัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อดินมวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจหรือว่ากำลังตามหานะคะ หลวงพ่อปานหาวเป็นดาวเป็นเดือนแบบนี้ รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสี เนื้อเป็นเนื้อทองแดงนะคะ ปีสองสี่เก้าเจ็ด ใบหน้าดูคมดูชัด เม็ดตาดูชัดเจน ส่วนด้านหลังค่ะจะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสาม หมายเลขที่ยี่สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยนะคะ เป็นพิมพ์หน้าเสือ พร้อมเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ พี่ๆจะเป็นหลังยันดูไม่ค่อยชัดแล้วนะคะ เพราะว่าเหรียญเป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆเลย เอ่อ เป็นพระเก่าๆนะคะ ของที่บ้านน้องเอง องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรี เป็นของเก่าของโบราณหายากมากๆแล้วนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญ เอ่อ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่เปิดโลกนะคะ จะเป็นพิมพ์ฉลุวัดสแกนนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อรมดำ ใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังยัน ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้า หมายเลขที่ยี่สิบห้านะคะ องค์นี้ค่ะพี่ๆจะเป็น เหรียญบรมราชาธิราชนะคะ เป็นพิมพ์ฉลุ ใบหน้าดูคมชัดด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังหนังสือตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้นะคะ สามารถติดต่อน้องผ่านไลน์ได้เลย เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้เป็นปีสองสี่แปดสอง เนื้อทองแดงวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ ใบหน้าดูคมดูชัดน่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจองค์นี้นะคะ ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมายเลขที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมปี สองห้าหนึ่งเจ็ด เนื้อเป็นเนื้อกระไหลทอง วัดอาหารได้จังหวัดระยองนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบแปด องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกเลย วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษด้านหลังเป็นหลังหนุมาน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังตามหาเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หมุนอยู่นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกัน แอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเก้า องค์นี้จะเป็นพดด้วงเนื้อสำริดทอง เป็นพดด้วงสมัยโบราณนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นของเก่าของโบราณหายากมากๆแล้ว พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ สามสิบ ค่ะ หมายเลขที่ สามสิบ จะเป็นพระชัยวัดป้อมเล็กหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม ใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยค่ะพี่ๆ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ สามสิบเอ็ด ไปเป็นหมายเลขที่ สามสิบเอ็ด นะคะ หมายเลขที่ สามสิบเอ็ด นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็น เอ่อ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ เป็นเนื้อทองแดง สวยๆแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ ห้าร้อย บาท พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ สามสิบสอง หมายเลขที่ สามสิบสอง นะคะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เล็ก ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาดูชัดเจนสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ เอ่อ ขออภัยค่ะ ด้านหลังเป็นหลังหนังสือ ตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ สามสิบสอง หมายเลขที่ สามสิบสาม ค่ะ หมายเลขที่ สามสิบสาม องค์นี้นะคะ พี่ๆจะเป็นเหรียญพระพุทธวิริยากรนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำ ใบหน้าดูคมดูชัด องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ ห้าร้อย บาท สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลังหนังสือตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ สามสิบสี่ หมายเลขที่ สามสิ สี่ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตาราม ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบห้า หมายเลขที่สามสิบห้านะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นพระรอดกุมหาวันจังหวัดลำพูน ผิวเป็นผิวแห้งมวลสารรอบองค์ดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆเลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่สามสิบหก องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เลี่ยมกระเช้าเดิม เนื้อทองแดงรมดำ ใบหน้าดูคมดูชัด ส่วนด้านหลังจะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่สามสิบเจ็ด หมายเลขที่สามสิบเจ็ดนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียว ปีสองห้าหนึ่งสาม วัดหลงบนนะคะ ใบหน้าดูคมชัด เม็ดตาดูชัดเจน ส่วนด้านหลัง จะเป็นหลังยันค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามากันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สามสิบแปด องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญเสมารุ่นแรก หลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นปีสองสี่เจ็ดศูนย์ เนื้อทองแดงวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เนื้อเป็นเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัด ส่วนด้านหลังจะเป็นหนังรอยจาน ปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่สามสิบเก้า หมายเลขที่สามสิบเก้า องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกอายุครบแปดสิบสองปี เป็นเนื้อทองแดงรมดำ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ส่วนด้านหลังเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่สี่สิบ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนปีสองห้าศูนย์เจ็ด เป็นเนื้อทองแดงวัดใต้ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยัน ดูชัดเจนแบบนี้เลย น้องแบ่งปันให้ค่ะ อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่สี่สิบเอ็ด หมายเลขที่สี่สิบเอ็ด องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบ้าน อ่า เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม เนื้อเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันปีสองห้าหนึ่งสาม ส่วนด้านหน้าใบหน้าดูคมดูชัดน่าเก็บสะสมมากๆเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ สี่สิบสอง หมายเลขที่ สี่สิบสอง นะคะ องค์นี้นะคะ พี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ด้านหลังเป็นหลังยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรี มีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม พี่ๆท่านไหนนะคะ ไม่สะดวกโอน สั่งเป็นเก็บปลายทาง ชำระเงินที่หน้าบ้าน รอรับสินค้าที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบสาม หมายเลขที่ สี่สิบสาม นะคะ พี่ๆ องค์นี้เป็นเหรียญ เอ่อ เป็นเหรียญเจ้า เป็นเหรียญพ่อปู่เจ้ายี่ฮ่อกงนะคะ เจ้ายี่ เจ้า ขออภัยค่ะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญพ่อปู่เจ้ายี่กอฮงนะคะ วัดป้อมรามัน ด้านหลังจะเป็นหลังชูชก สวยๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบสี่ หมายเลขที่ สี่สิบสี่ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญจักรพรรดิปี สองห้าหนึ่งห้า เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังเป็นหลังพระสมเด็จพระนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก เป็นตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลย ส่วนด้านหน้าใบหน้าดูคมดูชัด เป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่ แบ่งปันให้นะคะ อยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ สี่สิบห้า ค่ะ หมายเลขที่ สี่สิบห้า นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญพาย อ่า เป็นเหรียญพายกระซิบ หลวงพ่อกึ๋นเป็นเหรียญกลมแบบนี้เลย เนื้อทองแดงรมดำ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะ ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบหก หมายเลขที่ สี่สิบหก นะคะ องค์นี้ค่ะ เป็นพระปางซ่อนหา เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับนะคะ วัดอนงคาราม มีคราบยาเดิมนะคะ น้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมายเลขที่ สี่สิบเจ็ด องค์นี้ค่ะ เป็นเหรียญเปลวเทียนนะคะ หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เนื้อเป็นเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้เลย น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ด้านหลังจะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้นะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาหาน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบแปด หมายเลขที่ สี่สิบแปด องค์นี้นะคะ พี่ๆจะเป็นเขี้ยวแกะเสือหลวงพ่อปาน วัดคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ มีรอยจานรอบองค์ ใต้ฐานจะมีรอยจานนะ องค์นี้น้องแบ่งปันให้นะคะ อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่สี่สิบเก้า องค์นี้นะคะ จะเป็นพับปิดตาผิวเป็นผิวแห้ง มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรี ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ห้าสิบหมายเลขสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะพี่ๆ หมายเลขที่ห้าสิบนะคะ เป็นเหรียญปกหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ชิมพี เลี่ยมกันน้ำกรอบแกะลายนะคะ สวยๆเลย ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยัน องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาท พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรี สำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่ๆก็ครบทั้งหมด ห้าสิบ รายการแล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปเลย ชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมจะมีพระอะไรสวยๆมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกัน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ